ในช่วงของ Business Matching ครับ วันนี้เรามียาสีฟันตัวดังในตำนานครับ มาบอกเล่าเรื่องราวกัน เพราะวันนี้เราอยู่กับผู้ผลิตเจ้าของ OEM โรงงานเลยมาเองเลยนะ ขอต้อนรับครับ
ใช่แล้ว
ดรละนิดานกไทยเจริญครับสวัสดี
อ๋อสวัสดี
ค่
ครับสวัสดี
ค่ะ
ะสวัสดีค่ะพี่นกค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่
ะ
อ่าอยากจะให้คุณนกเล่าถึงที่มาที่ไปในการก่อตั้ง โรงงานนี้ขึ้นมานิดนึงครับ
ค่ะก็เอ่อที่เริ่มจากที่ว่าเรามีสูตรใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อในอดีตนะคะก็คือเหมือนบรรพบุรุษเนี่ยเขาเคยเอ่อมีสูตรไว้ว่าเวลาปวดฟันใช่ไหมคะก็จะ
ครับ อืม
ค่ะ
เอายามาอุดแล้วก็ให้หายปวดฟันใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อ
แล้วทีนี้เนี่ยเราก็เริ่มพัฒนาจากเอ่อเป็นตัวเนื้อยาแล้วก็มาอุดฟันแล้วก็หายปวดฟันใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันตอบโจทย์มันได้ผลเนี่ยก็เลยทำให้ เอ่อเริ่มพัฒนาลองมาทำเป็นเหมือนยาสีฟันอะไรเนี้ยค่ะแต่ในเริ่มแรกเนี่ยค่ะก็คือทำแล้วก็แจกให้กับชาวบ้านในชุมชนนะคะอยู่เอ่อแถวบางแคแล้วก็
ครับ อ๋อครับ
หลังจากนั้นเนี่ยพอแจกไปปุ๊บทุกคนก็ตอบรับดีมากว่าใช้ดีแก้ปัญหาเอ่อปวดฟันหรือเอ่อเอ่อพวกลำมะนาดอะไรได้ใช่ไหมคะก็เลยทำให้
ได้ตรงจุดอืม ครับ อือหือ
คนก็เริ่มกลับมาถามถามหาตามหาจึงได้เกิดอาชีพเริ่มต้นขึ้น
อ๋อครับ
แล้วก็ประกอบกับตัวนกเองเนี่ยที่เคยเป็นเอ่อเป็นเซลล์ยาเป็นขายยาก็ต้อง
ค่ะ
ครับ
ไปตามร้านค้าต่างๆไปตามร้านเอ่อยาขายยา
อือหือ
อืม
บ้างโรงพยาบาลบ้างก็ ทำให้เอ่อมีความ เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็มีความชอบในการเรื่องนำเสนอขายสินค้าอยู่แล้วนะ
อือหือ อ๋อครับ
อืม
ก็เลยวันหนึ่งที่เรามีสูตรมีของดีอยู่ในมือเราก็เลยลองไปมอบให้ในเบื้องต้นที่นกทำงานอยู่ยังเป็นเซลล์ขายยาก็
ครับ
เอาไปฝากร้านค้านะคะหน้าศิริราช
อือหือ
ร้านพรสุขอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ร้าน คลังยาบางประกอบกับอะไรอย่างเงี้ยคือเราลองไปให้พอเราไปให้เสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ เกิดการทดลองใช้เนาะ
ค่ะ
ทดลองใช้แล้วก็ลองไปให้ลูกค้าแล้วลูกค้าก็
ครับ อือหือ
ตอบรับกลับมาว่าดีก็จึงเกิดการเริ่มซื้อขายขึ้นแล้วก็เลยเริ่มต้นเป็น
อือหือ ธุรกิจ
ธุรกิจ
อ่า แล้วค่อยมาสู่ในเรื่องของกระบวนการการผลิตโรงงานขึ้นมาจริงจังเลย
จริงจัง ใช่ค่ะก็เริ่มต้นเพราะเพราะหรือว่าคนพอเราจากที่เราลองไปให้ใช้ไปมอบเป็นของขวัญหรือของฝากเนี่ย
ครับ ครับ
พอเราไปให้แล้วเนี่ยลูกค้าก็เอาไปลองให้กับลูกค้าหน้าร้านอีกทีหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่ากลับมาตามหากลับมาตามหาเสร็จปุ๊บร้านค้าก็โทรมาบอกเราว่าเฮ้ยนกใช้ดีจังเลยอะไรเงี้ยไหนมีขายไหมอะไรไหมเราก็เริ่มเริ่มเริ่มเป็นธุรกิจได้แล้วคือ
บอกต่ออ่า อ่า
ก็เริ่มแบบเออทำเองใช่ไหมคะในเบื้องต้นก็ทำเยอะขึ้นแล้วก็เอ๊ะทำเริ่มต้องมีพนักงานแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
คะก็เลยเริ่มพัฒนาเริ่ม
พัฒนาสูตรอ่า
เอ่อพัฒนาทุกอย่างเลยไม่ว่าจะ
อ่า
อือฮึ
เป็น เป็นโรงงานผลิตเอ่อเป็นที่ผลิตสถานที่
อือฮึ
ค่ะ
ผลิตสถานประกอบการหรือเป็นบริษัทแล้วก็ตัวสินค้าต้องพัฒนาควบคู่ไปทุกอย่างเลยค่ะ
อ่า
เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานการส่งออกเลย
ค่ะ
แล้วเราเนี่ยก็คือพัฒนานอกจากยาสีฟันแล้วมีตัวอื่นด้วย
อ๋อมีค่ะ
โอ้สินค้า
ยังไงครับ
ก็หลังจากที่เราเป็นคนที่ชอบ
เพียบ
อือฮึ
ทำงานนะเนาะ
ค่ะ
ทำงานอยู่ตลอดเวลาเลยมีความสุขกับการ
อืม
อ่า
ทำงานมากก็เป็นที่มาของเรื่องงานขายของก็ชอบอีกทีนี้ก็เลยเอ่อหลังจาก
ค่ะ
เดินเข้าออกโรงพยาบาลร้านยาเนี่ยก็ก็เห็นสินค้ามากมายก็ มีสินค้าอยู่ตัวหนึ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยถ้าเราทาแบบเหมือน การแก้เหมือนปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
อือฮึ
ทำไมเราจะต้องมีกลิ่นที่แบบเฉพาะ
ค่ะ
เวลาสมมติใครทายาหม่องหรืออะไรมา
อ่าน่า
ก็กลิ่น
โอ้
กินเลยจะบอก
นั้นเลยจำเลยอ่าคนเจ้าผู้ยาหม่องเออ
ทำไมแบบโอ้โหขึ้นมาปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็เลยพัฒนาใช่ไหมคะ
อ่า
ครับ
ทำขึ้นมาเป็นตัวตัวนี้เลยอะค่ะ
อ่า
เอาหน้าอยู่ไหน
ตรงนี้เลยอ่ะมาเดี๋ยวกล้องจับอ่าโอเค
<laughs> เนี่ยค่ะ
ตัวนี้นะครับเขาเป็นเขาเรียกว่าตัวอะไรครับตัวนี้
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อนกตั้งเองนะคะก็เลยตั้งเป็นบัวหิมะนกไทยนะคะบัวหิมะเพราะว่าแบบอ่าก็จะมีแบบ
อ่าฮะ อ๋อ สีสวยเลย
เนื้อครีมเป็นเนื้อ
<laughs> เอาไม่ได้สี
สีเขียวเนี่ยคือกลิ่นอะไร
ครีม
โอ้โหอ่ะ
ฮะ
เป็นเนื้อครีมโมฮิมะ
อ๋อก็
หอมเนาะหอมเนาะ
เลยค่ะ
ก็เป็น
หอมเนาะหอม
ใช่
เป็นเป็นกลิ่นที่นก
นำเลยอ่ะ
นี่
อ่ะคิดขึ้นมาเองคิดคิดแบบ เหมือนเราแบบพัฒนาเอาแล้วก็
ทาดีไม่ร้อนด้วยค่ะ
ลองดูว่ากลิ่นไหนที่จะเหมาะแล้วก็ก็ได้มาเป็นกลิ่นนี้อะค่ะแล้วก็ตั้งชื่อเองอะไร
ใช่
ครับ
เองค่ะแล้ว
จะบอกว่าอันนี้ตอนแรกใช้คำว่าสมุนไพรแต่มันก็เป็นบูหิมะที่ไม่ได้กลิ่นสมุนไพรจ๋านะแต่มีความหอมละมุนมากเลยอ่ะ
อ่า
คือเดี๋ยวนี้มันหมดยุคพอบอกสมุนไพร
ครับ
อืม
อืม
สมัยก่อนทุกคนจะกลัวสมุนไพร
หอมมาก
ครับ
กลิ่นไม่ดีเอ่อขมอะไรแบบหรืออะไรทุกอย่างเดี๋ยวนี้มันหมดยุคไอ้สมุนไพรโบราณไปแล้ว
อ่า
อืมฮึ
สมุนสมุนไพรปัจจุบันเนี่ยเป็นสมุนไพรประยุกต์แล้วก็เป็นสมุนไพรที่แบบเออเราดัดแปลงหรือว่ามีวัฒนะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อวิวัฒนาการหรือว่าเอ่อ
ครับ
develop สูตรต่างๆนะคะเพื่อให้เข้ากับคนปัจจุบัน
อืม อ่ามีนวัตกรรมเข้ามาบวกด้วยใช่
ค่ะลูกค้าปัจจุบันเนี่ยค่ะค่ะก็ตัวนี้ค่ะเป็นบัวหิมะ
หอมมาก
ใช
นกไทย่ค่ะ
บัวหิมะนกไทยแต่แต่ก่อนเราเคยเห็นเขาตอนที่ไปเมืองนอกมันจะกระปุกใหญ่ๆแต่นี่เขากระปุกแบบพกพาน่ารักน่ารักเนาะ
นี่ นี่ ฉันพูดเลยตัวนี้ประสบการณ์ตรงค่ะฉันจะเป็นลูกค้านกไทย
ยังไง ครับ
นี่ เพื่อนเป็นสิวแต้มหัวสิวเนี่ยเอาวะใช่
อ่าเป็นสิวเนี่ยนะ อ๋อ
ใช่ค่ะ
แต้มเล็กๆหัวสิวยุบค่ะตื่นมาตอนเช้าแล้วก็ล่าสุดค่ะคุณแม่อ่าโดนน้ำร้อนลวกค่ะ
น้ำร้อนลวก
น้ำร้อนลวกเลยค่ะ
อ่ามันก็จะไม่แสบไม่ร้อนโอเค
ก็
อ๋อ
ถ้าเป็นน้ำมันที่กระทะก็มีลูกค้าหลายคนมาบอก
อืม
ครับ
ทุกวันนี้ที่เริ่มต้นเนี่ยขายเนี่ยเริ่มต้นจากที่ว่าเรา
เพราะปัญหาลูกค้าหรือเปล่า
คือเราเราอะเริ่มต้นจากที่ว่าเราชอบของแบบนี้เราทำแบบนี้ออกมาแต่สิ่งที่เราได้จากลูกค้ามาบอกว่า
ครับ อือหือ อืม อ๋อ
อ่า
ของคุณเนี่ยใช้แล้วดีอะไรอะไรอะไร
อ๋
ค่ะ
เนี่ยเราถึงได้รู้จากลูกค้ามาบอกนะคะ
อ
ใช่
เช่น ก็มีแบบบางคนแบบทอดทอดไก่ให้ลูกใช่ไหมคะแล้วแล้วน้ำมันลวก
น้ำมันกระเด็น อ่
อ่า
ลวกเลยเนี่ยแล้วทีนี้แบบโอ้โหแบบแผลพุพองเงี้ยก็
า
ครับ
ก็ในเบื้องต้นใช่ไหม
อ่า
ทาได้
ยังยังสมมติเริ่มต้นโดนใหม่ๆก็
เริ่มต้นโดนใหม่ๆอ่า
ล้างน้ำเสร็จปุ๊บก็รีบทา
รีบทาชโลมเลย
อ๋อ
ก็จะช่วยชะลอการเอ่อ skin
แผลการเจ็บ
การพอง
irritate พวก
อ่า
เออ
ผิวพุพองได้ค่ะ
โอ้โหโอ้โหหลากหลายมากน่าสนใจมาก
ค่ะ เมื่อยเมื่อยปวดหลังปวดคอนอนตกหมอนใช้ได้นะคะประสบการณ์ใช้
ได้หมดเลยนะครับ
เป็นจริงๆแล้วหลักๆคือใช้ปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอก
แล้ว
อือหือ
เอ่อข้อเข่าปวดหรืออะไรต่างๆเนี่ยฟกช้ำ
ครับ
เรียกว่าผลิตภัณฑ์ของนกไทยนี่สมุนไพรดีจริง
ดำเขียว ปวดเมื่อย อันนี้จะดีมากแล้วก็แก้คันอะไรต่างๆคัน
อย่างอย่างกระปุกนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
ก็ปกติเหมือนยาหม่องทั่วไปอะนะคะราคาแปดสิบนะคะแต่
ๆจริงว่าไม่แพง
อ๋อหลักสิบเอง
สรรพคุณค่ะ
แปดสิบ
สรรพคุณขั้นเทพสรรพคุณหลักหลักล้าน
แปดสิบ แปดสิบคุ้มมากค่ะเออ
ใช้ดีอุ้ยคุ้มมากจริงอยากให้ลองอาจจะบอกว่าแอบสะดุดตัวนี้ยังไงครับคุณคากิโนะ
อ๋อ
อ๋อ
ที่เอ้อคุณอะไรนะคะ
ค่ะ
คากิโนะครับ
ตกใจคาคิโนะ
คากิโนะค่ะพี่นก นี่แล้วนอกนอกจากพี่นกค่ะ
คุณ
อ่า
จะมียาดมที่ว่าเราเราเป็นลมใช่ไหมอืมชื่นใจ
อันนี้อัน
ชื่นใจ
อ่า
นี้คือจริงๆเราก็คือตัวเองอ่ะก็เป็นคนที่
อืม
ค่ะ
อยู่กับร้านยามาตลอดชีวิต
อือหือ
<laughs> คือก็ก็
เออ
มี
หอ
จะ
ความรู้ทางด้านนี้โดยตรงอยู่แล้วเนาะ
มมาก
ก็รู้แล้วก็ต้องศึกษาด้วย
หอมหอมหอม
อ่าใช่
แล้วก็จริงๆก็ไปเรียนแพทย์แพทย์แผนไทยอะค่ะ
หอมจริงค่ะ
ขอขอดมหน่อยครับขออนุญาตดม
ทีนี้แพทย์แผนไทยไอ้ไอ้พวกนี้มันเป็นเรื่องง่ายๆค่ะมันไม่ได้มีอะไรเพียงแต่ว่า
อ่า
เออ
เราอยากจะทำกลิ่นแบบ
อืมหอมอ่ะ
หอมมาก
ไหนหรือกลิ่นที่เราชอบเราก็ชอบทำอะไรเราก็ต้องไม่ต้องเหมือนใครแต่ว่าโอเคมันอาจจะต้องมา
ค่ะ
ถืออย่างเงี้ยแต่
เออเออ
ครับ
คือเราก็ จริงๆเราไม่ได้เน้นสีนี้เราทำเป็นสีม่วงสีขาวสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อ่า ครับ
เพื่อความสดชื่นเอาไว้ดมอะค่ะ
เออ
อ่า
จริงๆทำไว้ให้กับลูกค้าเขา
ครับ
เอาไปทำแล้วก็ไปใช้ในงานขาวดำหรืองานมงคลหรืออะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋ออ่า
ค่ะ แล้ว
ใช่ค่ะ
ใครอยากได้เป็นของแจกไปด้วยแต่ว่าอันเนี้ยมันคือทุกคนควรมีติดตัวไว้นะ
ก็เลย ค่ะ
เขามีของเล่นเยอะมากค่ะ
มีอันนี้คือเป็นเป็นแบบน้ำเหรอครับ
อ้าว
ใช่อันนี้ยาหมองแบบวัยรุ่นวัยรุ่นเลยค่ะ
อ่า
อื มหอมมาก
ดีดีเป็นลูกกิ้งเนอะพกพาสะดวก
สนใจไหม ใช่ลูกกิ้งพกพาสะดวกเออ
เออแบบเรื่องแบบน้ำ เนี่ย
อันนี้เป็นแบบน้ำค่ะ
สิน สินค้าตัวเนี้ยเราเอ่อได้นำการส่งออกไปที่ต่างประเทศด้วยป่ะครับหรือว่า
ก็มีค่ะสินค้า
มีใช่ไหมอ๋อ
หลายรายการที่เอ่อได้จริงๆแล้วสินค้าตอนนี้เป็นเรื่องสมุนไพร
อืมหอมมาก
อือหือ
เอ่อ skincare สมุนไพรความงามใช่ไหมคะ
ครับ อือหือ
เป็นที่ต้องการของต่างประเทศอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือต่างประเทศเนี่ยทุกคนตอนนี้ก็ต่างเอ่อ
ครับ
ใช้ธรรมชาติเข้ามามีส่วน
ใช่ค่ะบำบัดเราอืม
เอ่อมีธรรมชาติใช้ชีวิตให้กับใกล้ธรรมชาติที่สุดลดเคมีมากที่สุดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของนกก็จะมาแนวแนวนี้แล้วก็เป็นแนวที่แบบสกินแคร์ความงามนะคะสมุนไพรความงามก็อาจจะทำให้เป็นที่ได้รับรับความสนใจจากต่างประเทศด้วยก็ค่อนข้างมากค่ะ
อืม ครับ อ่า
ค่ะ
ค่ะ
เรามาพูดถึงธุรกิจนิดนึงว่าโรงงานของคุณนกเนี่ยเอ่อทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวเนี้ยเราใช้วัตถุประสงค์หรือหลักในการทำธุรกิจดำเนินการอย่างไรบ้าง
ก็ ก็ง่ายๆเราเราตัวเราเป็นยังไงเราก็ทำแบบนั้นนะคะ
อือฮึ
ถ้าตัวเราเป็นคนที่เอ่อมีพฤติกรรมยังไงหรือว่าเป็นนิสัยยังไงเราเราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น
ครับ อือฮึ
พอเราทำแบบนั้นเราก็ทำเป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยมันไม่ต้องว่าต้องทำยังไงทำยังไงก็ทำแบบที่เราเป็นอยู่แล้วก็เราแค่คน
อืม ทำเลย
คือคือเราเนี่ยเป็นเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นแล้วก็มีเอ่อชอบทำงาน
อ่าชอบทำบุญด้วย
ชอบผลิต <laughs> ชอบผลิตสินค้าก็
ใช่
ครับ
เอามารวมกันแล้วก็เป็น
แล้วตอนนี้
อ่า
ชีวิตเป็นตัวเราอย่างที่
ก็เหมือนอิน
อ่า
เห็นมาทุกวันนี้ค่ะ
จากข้างในเนาะดังนั้นตัวนั้นทำไมนะครับ
ใช่ ไม่นกไทยนะคะต้นตำรับนี่ต้องตัวนี้เลยของแบรนด์นกไทยมีขายที่เซเว่นด้วยอ่า
ครับ อ่า อ่าคุ้นเลยอันนี้ซื้อบ่อย
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้มีตัวใหม่อันนี้
อ๋อก็สูตรละมุนนิดนึงค่ะคือ
ตัวใหม่ล่าสุดด้วย
เออ
ปกติเนี่ย นกไทยนะคะก็คือแบบว่าในในอดีตเนี่ยก็คือใช้ชื่อห้าดาว สี่ เอ นะคะแล้วเปลี่ยนเป็นนกไทยเพราะว่าตัวนกเองอะชื่อนกแล้วเป็นคนไทยแล้วเวลาไปขายของที่ไหนเปิดบูธ
ครับ
ค่ะ
เนี่ย
ครับ
ลูกค้าก็มักจะถามว่า
คุณนกอะไร
เอ่อเล่าเรื่อง story ที่แปลมาจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
อืม
ขี้เกียจตอบเยอะก็ใช้คำว่าชื่อนกเป็นคนไทยก็นกไทยจบ
นกไทย
นกไทยไงเออชื่อจำ
ค่ะ
เออ
ง่ายด้วยนะแล้วหาซื้อง่ายด้วยนะครับ
เออ ใช่ยาสีฟันมิ้นท์เฟรช
น่าสนใจมากๆเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าเราอยากจะทราบถึงว่าสมมติว่าคนที่อยากจะเข้ามาผลิตกับพี่นกเนี่ยจะต้องเตรียมยังไงบ้างคือควรจะคิดคอนเซ็ปต์มาก่อนไหมหรือว่าเราผลิตเฉพาะตัวที่เป็นสมุนไพรอย่างเดียวหรือทำอย่างอื่นได้ด้วย
อ๋อจริงๆทำอย่างอื่นได้ด้วยแต่ว่าที่ทำนี้เพราะว่าเราเริ่มต้นมาจากสูตรสมุนไพรนะคะเราก็เลยคงรูปแบบเดิมๆแล้วก็
ครับ ครับ สมุนไพรอ่าครับ
อืม
ดัดแปลงมาให้มันใกล้เคียงบ้างที่ไม่
อ่
ครับ
ได้หลุดออกจากเอ่อวงวงตรงนี้นะคะให้
า
อ่าฮะ
มันใกล้เคียงกันนะคะแล้วก็เอ่อไอที่เป็นแบบยาสีฟันที่แบบบีบใช้เยอะก็ก็ทำได้ค่ะเพียงแต่ว่า
อ่า อ๋อหลากหลายเลย
อันนี้เราโฟกัสตัว
สมุนไพรนะ
ที่เริ่มต้นก่อนใช่
สมุนไพรอ่า
ก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาผลิตนะก็แนะนำกันมาได้อันนี้โรงงาน
ค่ะ
นี่เดี๋ยวก่อน
ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ
นี่เห็นพี่นกขายทุกอย่างแต่มีอย่างหนึ่งอยากรู้ว่าจะทำขายไหมมีต่างหูนกไทยค่ะ
ทำไม อะไรครับ อุ้ยเพิ่งเห็นเอ้า
อ๋อ
อ่า
ถ้าไม่ชี้นี่เพิ่งเห็นนะเนี่ย
ใช่ไงก็ที่บอกว่าผลิตขายวะเนี่ย
จริง ผลิตขายไหมเนี่ยตังหูนกไทยก็มาด้วยอันนี้หนึ่งอันในโลกหรือเปล่า
คืออย่างนี้ค่ะต้มต้มหูเอาตอนนี้งานนี้จบเลยใช่ไหม
สั่งสั่ง
จบ
งานนี้ต่อคืออย่างนี้ค่ะงานนกไทยเนี่ยอ๋อนี่ก็มีผึ้งนะ <laughs> อันนี้ผึ้งอันนี้เป็นนก
เอ อ ทำจิวเวลรี่ด้วยไหมเนี่ย
คือ คืออย่างนี้ค่ะความที่ว่านกอ่ะชอบ
ค่ะ
ก็เป็นตัวตนเราเนอะ
อ่าใช่
เรา
อ่า
ค่ะ
เป็นนักคิดนักพัฒนา
อืม
อะไรที่ชอบก็มีเข็มกัดเป็นรูปนกแต่พอดีสั่งทำอยู่เข็มกัดเป็นรูปนกนะ
อ่า
อ่า
คะพอดีโลโก้เนี่ยนก
นี่โลโก้นกไทยเลยนะต่างหูเนี่ย
นกก็คิดโลโก้เองพอดีโลโก้เนี้ยมันก็จะง่ายๆ
สวยค่ะ
คือถามว่าบางคนตอนคิดใหม่ๆก็อุ้ยทำไมไม่เป็นนกยูงนกอะไรอย่างงี้บอกไม่นี่เลยนกกระจอกเลยนกธรรมดาอะไรอย่างนี้เลย
อืม อืม
เนี่ยเป็นนกไทย
ธรรมดาแต่ว่ากำลังแบบโผบินอะไรอย่างเงี้ย
โผบินอ่ากำลังเติบโต
แล้วมันกำลังกรีดกรายสวยดีก็เลยแบบว่าเออเป็นง่ายๆใน
เออ
ง่ายๆเรียบๆแต่ว่ามันก็ดูแบบสวยงามในความ
ลักษณะจำง่ายด้วยใช่
อืมค่ะ
สวยงามในความเรียบง่ายนะคะอย่างเงี้ยเราก็เลยอ่ารู้สึกว่ารูปนกเลยมันสวยก็เลยเหมือน
อืม
อืม
มันก็เหมือนดอกไม้เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือน
ใช่
ครับ
ดอกไม้เหมือนโบเหมือนอะไรแต่ว่าอันนี้ก็เป็นโลโก้เพราะว่าเราชื่อนกไทยเราก็
ค่ะ
พยายามแบบทำอะไรที่มัน create นะคะก็
อืม
เลยมีเอ่อเป็นต้มหูนก
ใช่ไหม น่ารัก
สัญลักษณ์
ไทยค่ะ
น่ารักอันนี้
ชีวิตอาจจะถูกโฉลกกับนกก็ได้ไหมแต่ชีวิตจริงเขาไม่นกนะเขามีครอบครัวแล้วนะเขาสวยนะเขานี่เขามีตำแหน่ง
ต้องต้องให้พี่นกฝากแล้วแหละ
อ้าวโอ้ฉันต้องมีเขาฉันก็
นางงามด้วยนะ
อ่ะฮะ
ฉันก็เหมือนคนทั่วไปนะ
ไม่นอกจากงานนั้นเสร็จแล้วปุ๊บ
เออใช่ไม่กำลังจะบอกว่าเขามีดีไงหลาย
คุณ
ไม่
อย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นอกจากดีกรีนางงามแล้วยังเป็นดาราอีกด้วยเป็นนัก
อ่ะ ยังไง เป็นนักแสดงด้วยโอ้โหหลายอย่าง
เฮ้ย
แสดงอ่ะเป็นนักแสดงแล้ว
เลย
เรา
กันอ่า
อุ้ยจะบอกว่า เราอะก็อายมากเลยนะวันดีคืนดีก็มีผู้ใหญ่บางทีไปออกงานผู้ใหญ่ก็ว่า
ค่ะ อ่า
เฮ้ยวันนั้นน่ะฉันเห็นเธอด้วยนะฉันตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วโทรทัศน์เปิดอยู่
เล่นละคร
อ่า
ฉันเห็นเธอแวบๆตอนประมาณตีสามตีสี่ฉันเนี่ยต้องแบบมาดูว่าใช่ไอ้นกหรือเปล่าบอกอุ้ยมีคนเห็นเราด้วย
เห็นเล่นละครสนุกไหมครับกับการเล่นละคร
เออก็พอ เฮ้ยสนุกทุกอย่างชีวิต
ชอบเนาะอ่า
แต่
สนุกทุกอย่าง
เออเห็นไหมเขาใช้ชีวิตสุดจริงๆใช่
อ่ะ แล้วแล้วแล้วเรื่องล่าสุดเรื่องล่าสุดที่มาเล่น
อะไรนะบุพเพ
เธอก็เล่นดิอ่า
นาคราช บุพเพนาคราชสองก็เดี๋ยวเราจะ on air แล้วฝากติดตามด้วยพี่นกแอบติดตามแอบแอบถามนิดนึงว่าถ้าเกิดคนอยากจะติดตามพี่นกเนี่ยช่องทางไหนบ้างที่จะผลิตเกี่ยวกับสินค้า OEM เนี่ยครับ
อ๋อ ก็ search ดูได้ก็ปกติเนี่ยรับผลิตแต่ไม่ไม่เคยโฆษณาว่ารับผลิต
ค่ะ ไม่ได้พาณิชย์จ๋าเนาะ
คือไม่พาณิชย์จ๋าเพราะว่าไปคือเราอ่ะ
อ๋อ ครับ
ก็มีเราเราเรามีรับผลิตให้กับลูกค้าทีนี้เราอ่ะ
อ่า
ด้วยจิตใจที่แบบว่าเราทำอะไรแล้วอ่ะต้องทำให้เขาให้ดีดีกว่าของเราอีกก็
อืม
ค่ะ
อ๋ออ่าอ่า
ทำให้ดี
อ่า
เข้าใจ
ทีนี้บางครั้งเลยไม่ได้มีเพจโปรโมทรับผลิตมากมายไม่ได้
อ่าอ๋อเรา
อืม
โฟกัสเลย
ไม่ได้ยิง ad อะไรเลยไม่อันนี้เลย
แต่ที่เรามีงานรับผลิตเยอะหรืออะไรเข้ามาเนี่ยมันเกิดจากลูกค้าปากต่อปากบอกต่อแล้วชื่อเอ่อ
ครับ ปากต่อปาก อ่า
Winner Cosmet เนี่ยคือเขาก็จะเห็นแล้วว่าคุณภาพยังไง
ค่ะ
ครับ
เราก็ผลิตให้กับแบรนด์ลูกค้าให้เขาได้ไปเติบโตแล้วโลดแล่นเนี่ยเราก็มีความสุขนะคะเห็นเขาได้เติบโตแล้วก็มี
อืม
อือหือ
สินค้าดีๆซึ่งเราก็ทำด้วยหัวใจแล้วก็เอ่อทำดีดีกว่าของนกไทย
ครับ
ค่ะ
อีกค่ะจริงๆค่ะเพราะว่าเห็นลูกค้าเอ่อ
เติบโต
เติบโตแล้วก็
อ่า
ใช่ต่อยอดได้จริงด้วยอ่าสินค้าเขาดีด้วย
สินค้าดีสินค้าดีก็ภูมิใจความภูมิใจแล้วคือคือเราทำของดีแล้วคนก็เอ่อ เอ่อ
พูดถึงแล้วก็นำกลับมาใช้ซ้ำอ่าใช่
เอ่อชื่นชมหรือว่าดีอะไรเงี้ยมันก็เป็นความสุขแล้วอะค่ะค่ะ
ปากต่อปากเนาะ อ่าก็ได้ผลิตกันไปแล้วก็มาถึงที่โรงงานก็ถ้าบอกว่าอยากจะมา consult กับทางโรงงานก็มีทีม consult อย่างดีการตลาดก็คือมีแนะนำให้ได้ในเรื่องของทางช่องทางการจัดจำหน่ายคืออย่างพี่นกเองเนี่ยคือส่งสินค้าเข้าเซเว่นแล้วก็มีไปที่ต่างประเทศต่างๆด้วยที่ส่งเข้าไปใช่ไหมคะ
มีค่ะค่ะค่ะตอนนี้ก็ยาสีฟันก็
อ่า
ในเกาหลีแล้วก็มี
เกาหลี
อ๋อเกาหลี
จีนแล้วก็มี
อ่า
รัสเซียอะไรพวกเนี้ยค่ะเขาก็ นิยม
นิยม
สินค้าพวก
อ๋อ
สมุนไพรอ่าสินค้าเมืองไทยจะบอกว่าถ้าบอกว่าทำดีๆแล้วโปรโมทดีนี่คือเมืองนอกชอบมากนะคะ
นี้อยู่ค่ะใช่
ค่ะ
ครับ
ก็ก็ถ้างั้นก่อนที่ว่า เราจะพักไปอีกหนึ่งเบรกเราอยากจะให้พี่นกฝากช่องการการซื้ออ่า
อ่าช่องทางการซื้อแล้วกันอ่ะช่องทางการจัดจำหน่ายครับ
ค่ะก็ต้องเริ่มจากช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะก็มี ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านนี่พูดถึงตัวแทนก่อนก่อนโมเดิร์นเทรดก่อนนะนะ
ก่อนตัวเองอีกนะเออเอาให้
ค่ะ
ช่องทางการ
ตัวแทนก่อน
การจำหน่ายใกล้บ้านเนี่ยก็คือจะมีหยิบปัวเก่าๆนี่ก็ต้องคงอนุรักษ์
ครับ อ่า
อ่
ไว้เพราะว่า
ถูกต้อ
า
เราเริ่มต้นมาเนี่ยยังไม่ได้เข้าห้างเนี่ย
งอ่า จากเขาเนาะ อ่า
เราเริ่มมาจากผู้หยิบปัวก่อนนะ
ใช่
ค่ะ
คะก็จะมีมิตรรักแฟนเพลงของนกไทยเนี่ยทั่วประเทศเมื่อ
ครับ
ค่ะ
ก่อนก็มีตัวแทนมีตอนนี้ก็เป็นคุณจรัญอยู่เชียงใหม่นะคะเป็นยี่ปัวใหญ่แล้วก็มีพ่อขนันอยู่กาฬสินธุ์
ครับ อ่าฮะ
มีหลายคนมีเยอะมากค่ะทางใต้ก็มีคุณสมชายคือคือก็ยังมี คนที่เป็นหยี่ปัวเก่าแก่เนี่ยค่ะก็ยังขายอยู่แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันก็มีตาม ห้างสรรพสินค้าจะเป็น
ครับ
เซเว่นนะคะบิ๊กซีโลตัสค่ะก็มีจัดจำหน่ายแล้วก็ตอนนี้เริ่มไปที่ร้านยานะคะร้านยาที่ร้านดังที่ใกล้ๆบ้านคุณก็
อืม
อือหือ
ลองไปสอบถามนะคะก็จะมีจำหน่ายด้วยค่ะ
ค่ะ
อ่าได้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
เอาเรียกว่าครบเลยอ่า
ก็ถ้าเกิดใครสนใจสามารถเข้าไปที่ ไลน์ แอดได้นะครับนกไทยขึ้นหน้าจอไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณดรรมิดานกไทยมากๆเลยนะครับว่าเจริญขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่
เดี๋ยวอีกสักครู่ห
ค่ะ
ะ
นึ่งพบช่วงต่อไปของรายการครับ